สวัสดีครับ เที่ยวเชียงราย 5 วัน 4 คืนใน EP สุดท้ายนี้ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เริ่มต้นวันกับการขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ยอดภูชี้ฟ้า แล้วกลับเข้าเมืองมาเพื่อเที่ยวเล่นในสิงห์ปาร์ค กินข้าวมื้อบ่ายกันที่ร้าน เมลท์อินยัวร์เม้าท์ และเดินทางกลับกรุงเทพกัน เริ่มเช้ามืดวันแรกตอน 5:30 เตรียมขึ้นรถกระบะเพื่อไปทางขึ้นภูชี้ฟ้า จากที่พักเราเดินทางไม่ถึง 10 นาที มาถึงไม่ต้องกลัวว่าจะเงียบหรือว่าน่ากลัวนะครับ ด้านล่างทางขึ้นมีของกิน ขนมและเครื่องดื่มร้อนๆ ให้เพื่อนๆได้เติมพลังกัน แต่ไม่แนะนำให้ถือขึ้นไปนะครับ ให้ทานเสร็จแล้วทิ้งทางด้านล่างเลย การขึ้นไปจะต้องใช้ไฟฉายเนื่องจากทางเดินมืดมาก พยายามเดินเกาะกลุ่มกับนักท่องเที่ยวอื่นๆ ก็จะปลอดภัยดี คนที่ขึ้นมาก็จะเฝ้ารอดูการขึ้นของพระอาทิตย์วันใหม่ และเตรียมเก็บภาพสวยๆ โดยเฉพาะจุดเช็คอินที่ป้ายภูชี้ฟ้า เห็นได้ว่าจะเป็นที่นิยมถ่ายรูปกันมากๆเลย ช่วงเวลาประมาณ 7 โมง เราก็เริ่มเดินทางกลับลงมาด้านล่าง แต่กว่าจะมาถึงด้านล่าง เราก็แวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆ ใช้เวลาลงเนี่ยประมาณ 30 นาที ลงมาแล้วใครจะแวะเข้าห้องน้ำหรือหาอะไรรองท้องอีกสักรอบก็ได้นะครับ ส่วนใครที่จะเดินทางกลับที่พัก ให้ติดต่อกับรถรับส่ง และรอรถออกกันได้เลย ทางลงเนี่ยก็ค่อนข้างจะชันนะครับ ยังไงนั่งรถเนี่ยจับกันให้แน่นๆด้วย ใช้เวลาเดินทางกลับลงมาประมาณ 10 นาที
ครับ
เมื่อมาถึงที่พักก็มากินอาหารเช้ากันเลย อาหารเช้าในวันนี้มีทั้งข้าวต้ม ขนมปัง กาแฟ โอวัลติน ไข่ดาว ส่วนของขนมปังกับไข่เนี่ย อันนี้มีอุปกรณ์ให้เราได้โชว์ฝีมือกันเองเลยนะครับ โชว์ฝีมือการทำไข่เจียวกันสักหน่อย สรุปท้ายสุดเราก็ได้กินทุกเมนูเลยล่ะครับ เพราะใช้พลังงานในการขึ้นภูชี้ฟ้ากันเหนื่อยมากๆเลย กินอาหารเช้าเสร็จเราก็ไปเก็บของ เก็บรูปบรรยากาศ และเตรียมออกเดินทางกันต่อ 10 โมงเราออกเดินทางจากที่พักเพื่อมุ่งหน้าไปสิงห์ปาร์คเชียงราย ระยะทางประมาณ 94 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ระหว่างทางเจอร้านขายสตรอเบอรี่ก็แวะซื้อไว้กินระหว่างทาง ลูกใหญ่ๆ กล่องละ 180 บาท และแวะเติมคาเฟอีนกันที่ร้านม่อนสีแก้ว อยู่ที่ภูชี้ฟ้ากม. 38 เป็นร้านที่เปิดหน้าบ้านนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดี ขับรถมาถึงสิงห์ปาร์ค เราก็มาจอดเพื่อซื้อตั๋วเข้าไปด้านในกันก่อน ตั๋วสำหรับผู้ใหญ่ราคาอยู่ระหว่าง 150 ถึง 250 บาทนะครับ ยังไงลองอัปเดตราคากันอีกที เข้าไปเป็นรอบๆ ของเราเนี่ยซื้อช่วงเวลาบ่ายโมงตรง ระหว่างรอเราก็ไปหาอะไรทาน เดินเล่นหรือว่าเข้าห้องน้ำรอกันก่อนได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีร้านต่างๆหลายร้านเลย หรือว่าจะไปแวะถ่ายรูปกับสิงห์ตัวใหญ่ ซึ่งเป็นเหมือนจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาสิงห์ปาร์ค ได้เวลาก็ไปขึ้นรถที่จุดประชาสัมพันธ์
ท่านเข้าสู่พื้นที่สิงห์ปาร์คเชียงราย
ระหว่างทางเนี่ยจะมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติของสิงห์ปาร์ค
สิงห์ปาร์คเชียงราย เดิมมีชื่อว่า ไร่บุญรอดแม่ก๊อน
สิงห์ปาร์คเองเนี่ยมีพื้นที่กว่า 8,000 ไร่ มีหลากหลายจุดให้ทำกิจกรรม และมีรถบริการรับส่งตามจุดต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ภายในพื้นที่มีปลูกพืชและผลไม้หลากหลายชนิด ทั้งชา ส้ม พุทรา สตรอเบอรี่ ยางพารา และอื่นๆ อีกมากมาย จุดแรกเราได้แวะที่จุดให้อาหารปลากันก่อนเลย จุดต่อไปแวะถ่ายรูปกับดอกไม้นานาชนิด พลาดไม่ได้กับจุดต่อไปให้อาหารยีราฟและม้าลาย ใครไม่เคยก็ต้องลองให้ดูนะครับ น้องๆ น่ารักและต้อนรับนักท่องเที่ยวดีมากๆเลย สำหรับอาหารป้อนน้องๆ ก็มีจำหน่ายที่จุดบริการเลย และจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวมักไปเล่นกันก็คือโหนสลิง zipline นั่นเอง ซึ่งจะมีเป็นรอบๆตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็น ราคารอบละ 300 บาท ใครชอบความหวาดเสียวก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบความหวาดเสียว ด้านล่างก็มีพื้นที่ให้เดินเล่นหลายจุด แถมช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีร้านนั่งชิล นั่งเพลินน่าดู พวกร้านของฝากก็มีให้เลือกซื้อจากด้านล่างนี้เลย เวลาเรามีไม่มาก ถึงเวลาต้องไปหาอะไรกิน และเตรียมขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพกันแล้ว แวะซื้อชาที่ร้านชงชาแก้กระหายกันก่อน
ชามาเสิร์ฟครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของทางเชียงรายเอง ไปถามเขามาแล้วมี500กว่าสาขา
และร้านสุดท้ายที่เราจะแวะหาอะไรกินก่อนกลับก็คือ ร้าน เมลท์อินยัวร์เม้าท์ อยู่ห่างจากสิงห์ปาร์ค 13 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการเดินทาง ร้านตกแต่งสไตล์อังกฤษ บรรยากาศดี ถ้ามีเวลาก็น่าจะนั่งชิลๆได้ทั้งวัน ที่ร้านมีทั้งเค้ก กาแฟ และอาหารไทย อาหารฝรั่ง เราได้ลองสั่ง 2 เมนูเพื่อลองท้องกัน อาหารรสชาติดี บรรยากาศดี แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องรีบกินเพื่อเตรียมตัวบินกลับกรุงเทพ ขอจบทริปเชียงรายเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ